สวัสดีท่านผู้ชมครับผม ต้อนรับกันในยามเช้าครับ วันนี้ก็ทีมงานของเรานะ ทีมงานเจ๊แคทสั่งลุยครับผม ของงานรถดำนะครับผม ฤดูกาลนี้ครับ <laughs> ก็เกี่ยวข้าวกันเรามาวิ่งดินเฉยนะ เจ๊แคท น้ำมันพร้อมแล้วนะครับ มีงานลอกหน้าดินครับผม ใครต้องการดินก็ติดต่อได้ครับ อยู่แถวบ้านนารา อำเภอกระสัง จังหวัดบุรีรัมย์ นี่ครับ ปรับสภาพพื้นที่ดินให้เสมอครับผม ให้ได้ระดับ วิ่งกันสองคันนี่แหละครับผม งานใกล้ๆ มาถึงเลยก็ทำถนนเลยครับผม XCMG ตัวนี้เป็นรุ่น 13 ตันนะครับ รถแมคโคร 13 ตันนี่เหมาะมากครับผมกับงานลอกหน้าดินนะครับ ถ้าจะเอา 200 มาลอกหน้าดินนี่ผมว่า ต้องมีรถดำร่วมประมาณเกือบ 10 คันได้ครับผม งั้นทำเวลาไม่ได้ อันนี้ก็เป็นรุ่นพอใช้ครับ รุ่นพอใช้ รุ่นกลาง ขึ้นเหยียบให้ได้น้ำหนักหน่อยนะครับผม ป้องกันดินทรุด โอ้ ใช้งานคุ้มครับผม บั้นท้ายก็เริ่มลายแล้วครับผม รถทำงานนะครับ ดินทรายครับผม ดินทรายสวยอยู่นะครับ ตอนนี้งานเกี่ยวก็บางพื้นที่ก็เกี่ยวเสร็จแล้วครับผม ทีมงานบางเจ้าก็ทำงานแล้วนะครับผม เริ่มทำงานลอกหน้าดินแล้วนะครับ ฝากกันไว้ด้วยครับผมสำหรับช่องเสี่ยนุ้ยบุรีรัมย์ครับ ก็ ทำงานกันทุกหน้าเลยครับผม หน้าเกี่ยวข้าวหน้าลอกหน้าดินครับผม ตอนนี้ก็ เริ่มลงงานกันแล้วนะครับ เอา เปิดฤดูกาลลอกหน้าดินครับผมยังไงก็ฝาก FC ตามชาวช่องเสี่ยนุ้ยบุรีรัมย์กันด้วยครับ ก็ติดตามกันไปเรื่อยครับผม ติดตามทีมงานนี้ไปยาวๆเลยครับผมทีมงานเจ๊แค่สั่งลุย นำโดยท่าน เสียประจวบประสงค์ดีนะครับผมหรือว่า ทีมงานหจก.สมเด็จยางยนต์ครับ วันนี้ก็เอารถดำมา วิ่งร่วมกับทีมงานเจ๊แคทด้วยนะครับผม ครับ ยังไงก็ ฝากกันด้วยครับผมคลิปนี้นะครับผมลาท่านผู้ชมไปก่อนครับสวัสดีครับ ท่านผู้ชม เริ่มกันเที่ยวแรกครับผม ตักเลยครับ ดินอย่างสวยเลยครับผม เป็นดินทรายครับ ลูกค้าสั่งไป ถมคอกวัวครับผม โอ้ไปแล้วครับ เอาเดี๋ยวเป็นเที่ยวของเราครับผม โอ้ ซิ่งสุดๆเลยครับผม ฮีโน่สมอครับ ประเดิมเที่ยวแรกครับหมานๆกันหน่อยครับผม โอ้ลืมเอา <laughs> ไอชุดท้ายออก เดี๋ยวเที่ยวหลังก่อนเดี๋ยวจะเอาออก เอาราวข้างออกครับผม ลืม เอา ฝีมือคนขับใช้ได้เลยครับผม สุดจัดเลยครับ แหม งานลอกหน้าดินนี่ สบายๆ ครับ XCMG 135B ครับ โอ้ <laughs> ไป โอเคครับผม ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ